ผู้ละสังโยชน์ได้แล้วเรียกว่าอะไร ความเป็นอริยบุคคล กับการละสัญโยชน์ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกอะไรบ้าง คือ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ยังละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ บุคคลบางคนในโลกนี้ ละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ บุคคลบางคนในโลกนี้ ละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติได้ แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ บุคคลบางคนในโลกนี้ ละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพได้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลจำพวกไหน ยังละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ คือ สกทาคามี ภิกขุทั้งหลาย บุคคลนี้แลยังละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลจำพวกไหนละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ คือ อุทธังโสโตอกนิฏฐคามี ภิกขุทั้งหลาย บุคคลนี้แล ละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลจำพวกไหน ละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติได้ แต่ยังละ สัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ คือ อันตราปรินิพพายี ภิกขุทั้งหลาย บุคคลนี้แล ละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ ละสัญโยชน์ อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติได้ แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลจำพวกไหน ละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพได้ คือ อรหันต์ผู้สิ้นอาสวะแล้ว ภิกขุทั้งหลาย บุคคลนี้แล ละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพได้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก